เห็ดผึ้งเขาจ้ะ อุ้ย ดอกงามค่ะพี่น้อง เห็ดผึ้งเขาจ้ะ จุ่มงามๆนี่เลยจ้ะ เห็ดผึ้งเขาจ้ะ โอ้ย ดอกงามค่ะจ้ะ จุ่มหนึ่งจ้ะ โอ้ย งามคักจ้ะ เห็ดผึ้ง โอ้ย แต่สอนคักจ้ะ เห็ดผึ้งเขาจ้ะ เป็นจุ่มเนาะจ้ะ เห็ดผึ้งสาดจ้ะ โอ้ย กำลังออกจ้ะนี่ เป็นจุ่มมันอยู่จ้ะ โอ้ย งามคักจ้ะพี่น้องเอ้ย เห็ดผึ้งสาดจ้ะ ดอกงามอยู่เด้จ้ะ จุ่มๆอยู่ ดอกงามเลย เห็ดผึ้งสาทองจ้ะ โอ้ย งามคักจ้ะ นี่ขานี่จ้ะ ดอกงามๆเลยจ้ะนี่ สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวอามเนาะจ้ะ มื้อนี้สาวอามพามาเข้าป่า ไปลุ้นนำกันเนาะจ้ะเนาะว่าสิได้เห็ดหยังแน่เนาะจ้ะเนาะ พ้อละจ้ะ ดอกแรกแหกหมาน แม่พ้อสองดอกจ้ะ จ้ะ เห็ดผึ้งเขาจ้ะ จีงามๆนี่เลยจ้ะนี่ ผึ้งเขา เห็ดเขาแป้งจ้ะ นี่จุ่มนึงจ้ะ เห็ดผึ้งเขาจ้ะ เฮ้ย งามคักจ้ะ งามคัก จุ่มงามๆเลยจ้ะ
เห็นบ่แม่ แม่บอกไว้
งามคักจ้ะ จุ่มเห็ด เห็ดผึ้งข้าว พ้ออีกแล้วจ้ะ เฮ้ย งามคักจ้ะ จุ่มงามๆเลย เห็ดเผิ้งสาดจ้ะ ก็สิรวมๆกันอยู่เนาะจ้ะเนาะ ทั้งเห็ดเผิ้งข้าว ทั้งเห็ดเผิ้งสาด กำลังจูมงามๆจ้ะ เห็ดเผิ้งสาด จูมงามงามจ้ะ นี่จ้ะ จูมงามงามจ้ะ อันนี้ไว้เป็นเสื้อมาซะเนาะจ้ะเนาะ งามคักจังนะ โอ้ย แต่สะออนคัก กำลังออกใหม่นะจ๊ะเนาะนี่ เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งออกใหม่ งามคักพี่น้อง แต่สะออนคักจ้ะ นี่ ดอกงามคัก นี่จ้ะ สองดอก งามๆเลยจ้ะ กำลังเป็นจี นี่จ้ะ เห็ดเผิ้งซาทองจ้ะ โอ้ย งามคักจ้ะ นี่ขานี่จ้ะ ดอกงามๆเลยจ้ะนี่ เห็ดกอแดงจ้ะ เห็ดกอแดงใหญ่ เฮ้ย จูมงามคักจ้ะ เห็ดเผิ้งขมจ้ะ ดอกงามเลย จุ่มๆงามๆเลยจ้ะนี่ สวยงามค่ะจ้ะ ดอกงามค่ะจ้ะ เห็ดเผิ้งข้าว แกงแซ่บเลยเด้อจ้ะ แกงหวาน เห็ดเผิ้งสาดจ้ะ ดอกงามอยู่เด้อจ้ะ จุ่มๆอยู่ โอ้ย เห็ดเผิ้งข้าวจ้ะ เห็ดข้าวแป้งจ้ะ ดอกงามจ้ะ เห็ดเผิ้งข้าวจ้ะ โอ้ย จุ่มงามค่ะจ้ะ นี่จ้ะ โอ้ย งามค่ะ เป็นจุ่ม เป็นจุ่มอยู่จ้ะ งามคักจ้ะ โอ้ย งามคักจ้ะพี่น้องเอ้ย งาม เห็ดเผิ้งสาดจ้ะ โอ้ย กำลังออกจ้ะนี่ เป็นจุ่มมันอยู่จ้ะ เห็ดเผิ้งข้าวอีกแล้วจ้ะ จุ่มหนึ่ง งามเลยจ้ะนี่ กำลังออกดอกงามๆเลยจ้ะ เห็ดเผิ้งข้าวจ้ะ เป็นจุ่มเนาะจ้ะเนาะ มันก็จุ่มงามเลยจ้ะนี่ กำลังงามๆเลยจ้ะ งามคักจ้ะ เห็ดเผิ้ง โอ้ย ตาสอนคักจ้ะ จุ่มหนึ่งจ้ะ โอ้ย จุ่มงามๆ อยู่เลยจ้ะ เห็ดเผิ้งเขาจ้ะ โอ้ย ดอกงามค่ะจ้ะ พอแกงแซ่บ เห็ดเผิ้งเขาจ้ะ เห็ดเผิ้งจ้ะ จุ่มงามๆ เลยจ้ะ เห็ดเผิ้งจ้ะ งามเลยจ้ะ เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ โอ้ย งามคัก สอนคักจ้ะ เห็ดเผิ้งเขา กำลังเป็นจีน้อยๆ จ้ะ เห็ดเผิ้ง สองจุ่มจ้ะ งามคักจ้ะ กำลังออกใหม่จ้ะ จุ่มงามๆ เลยจ้ะ เป็นหมู่เลยจ้ะนี่ จุ่มงามๆ เลยจ้ะ เห็ดเผิ้งเขาเด้อจ้ะนะ เห็ดเผิ้งขมจ้ะ มีแต่จีงามๆ จ้ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งเขาจ้ะพี่น้อง โอ้ย ดอกงามค่ะจ้ะ แข็งดีคือหยังจ้ะนี่ เห็ดเผิ้งข้าวจ้ะ สองดอกงามๆเลยจ้ะ อุ้ย งามค่ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งข้าวจ้ะ อุ้ย ดอกงามค่ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งข้าวจ้ะ เห็ดเผิ้งขมจ้ะ ดอกนึง เห็ดเผิ้งข้าวจ้ะ มีแต่ดอกจุ่มๆเลยจ้ะ งามคักจ้ะ เห็ดเผิ้งข้าว เห็ดเผิ้งข้าวกำลังเป็นจุ่มน้อยๆอยู่จ้ะ เห็ดเผิ้งข้าวจ้ะ อุ้ย แต่สอนคัก งามคักจ้ะ โอ้ย เห็ดเผิ้งขมดอกหนึ่งจ้ะ งามเลยจ้ะ จุ่มเลย เป็นจุ่มมันอยู่จ้ะ งามค่ะพี่น้องเอ้ย จุ่มงามๆ จุ่มจ้ะ ดอกหนึ่ง เห็ดเผิ้งข้าวจ้ะ โอ้ย สองจุ่ม งามค่ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งข้าวจ้ะ โอ้ย สะออน มีแต่ดอกงามๆจ้ะ งามค่ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งเขาจ้ะ นี่ดอกหนึ่งจ้ะ ดอกมันเรียงกัน เห็ดเผิ้งเขาจ้ะ เห็ดเผิ้งเขาจ้ะ เห็ดเผิ้งเขาออกใหม่ เขียวงามๆ อยู่จ้ะ เห็ดเผิ้งเขาจ้ะ เต็มดอกหนึ่ง เห็ดเผิ้งนกยูงจ้ะ โอ้ย กำลังออกใหม่จ้ะ งามจ้ะ เห็ดเผิ้งเขาจ้ะ เห็ดเผิ้งจ้ะ เห็ดเผิ้งเขา
โอเค
จ้ะ ผลงานของเฮาเนาะจ้ะ มื้อนี้เนาะ เข้าป่า มื้อนี้มื้อแรกเนาะจ้ะ ก็ได้พอแกงอยู่จ้ะ ได้มีแต่ดอกจุ่มๆ เนาะจ้ะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสาวอามบ้านนาแหน่เด้อจ้ะ คลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะจ้ะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ